ไม่ใช่รถติดรถไม่มี โอ้ มีปัญหาครับ ไม่มีรถส่วนตัว ไม่ แล้วทำไมไม่ซื้อรถส่วนตัวสักคัน สมัยนี้นี่ดาวน์ก็ไม่แพงผ่อนก็ไม่แพงมีกันเกลื่อนกลาดในตลาดอำเภอเล็กๆยังมีร้านขายรถ ทำไมไม่ซื้อ ซื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวใจไม่เก้พอดีผมพาไปตั้งศูนย์ โอ้เสร็จแล้วไม่ไปเอาต่อดอย เนี่ยไปเอาเจ๊ก้อยไม่รู้ศูนย์ไปไหนแล้ว ตั้งศูนย์แก่น้อย ร้านอาหาร น้ำปันปลื้อลาว
พาไปตั้งศูนย์ไว้เลยจ้า
พระเจ้าค่ะ
พาไปตั้งศูนย์แล้วถ่วงล้อไว้หรือเปล่า
อย่าว่าแต่ถ่วงล้อเลยขนาดว่าล็อกคอแล้วมันยังเอาไปได้เลย ถ่วงล้อมาโยม โอ้พาไปตั้งให้ศูนย์แล้ว ครับ มีปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้ พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมคนภาคใต้ ทีนี้เป็นปัญหายางก็ไม่ได้ตัดหลายวันแล้วตั้งแต่ฝนไม่ตก เหตุตัดยางได้ฝนตก มาผมตัดแต่จะพอดูฝนเท่านั้น คืนไหนฝนไม่ตกผมไม่ตัด เหตุไซต้องตัดดูฝนตัดวันที่ฝนตก ไม่ใช่ยางเองละยางลักนี่ ลักตัดยางเพื่อนตัดวันแล้งก็ไปพบกับเจ้าของสวนเลย ก็ลักตัดยางเพื่อน ครับ ไม่ทราบว่าเจ้าของสวนก็อินหนำว่ามั่งไม่กล้าแต่ว่าพบแล้วจริงวันก่อน อันครับผมลงไปตัดยางตัดได้ครึ่งสวนแจ้งเคียงแวมแวมแวม ผมก็ใจจัดเสื้อ ผมไม่ติดตำเพื่อผมโกง นายพูนว่าพรือ ผมว่าเฮ้ยใครมาลักตัดยางสวนเราวะ ทีนี้บ่าวนุ่งว่ากูละเจ้าสวน ทีนี้ผมก็ไม่ยอมผมว่ามึงไอ้โจรกูละเจ้าสวน พอแหลงกันเสร็จต่างคนต่างถอยไปคนละก้าว ซอยมุมต่างคนต่างลักกันไปนี่ มันก็มาลักตัดผมก็มาลักตัด พอแหลงๆก็ว่าเอาเลยบ่าว มันว่าเอาเลย เสียงวิ่งดังเจ๊งพอมันวิ่งผมนึกว่ามันวิ่งมาผมก็วิ่งทันทีวิ่งไปหามันวิ่งพ้นลื่น อ๋อ พอต่างคนต่างโจร ผมวิ่งมาถึงบ้านนอนไม่ทันหายหอบ พ่อมาเคาะตูเด่นพูนเด่นพูนเปิดตูเร็วเจ้าของสวนหยิกยิงกูมาแล้ววะ แล้วค่อยโจรนั้นพ่อผมนะโอ้ โตก็โจรแก๊งเดียวกัน จัดต่อแก่ตาย หลบมานอนอยู่บ้านไม่ทันค่ำ หันกลับประมาณวันเย็นได้เจ้าของสวนมาถึงบ้านซื้อหนมเค้กมาฝากสองกล่อง เจ้าของสวนว่าขอบใจน้องบ่าวนะที่ไปช่วยตัดยางทั้งลูกทั้งพ่อวะ เดี๋ยวได้ไหมน้ำยาง ไม่ได้เจ้าของสวนนู่นเลยเราตัดจะไปช่วยตัดก็ ลาบได้จริงแล้วไม่กลายปลำแล้ว เป็นปัญหาเป็นพระเจ้าค่ะ นี่เดือดร้อน เดือดร้อนทั้งเพครับ มีลูกก็พึ่งพาไม่ได้จนแหละ หันวันนั้นทีแล้วจนว่าเดือดร้อนไปผมเพื่อนถูกเบอร์ชวนผมไปเที่ยวห้องอาหาร ชวนนายพูน พระเจ้าค่ะ หันแหละก็ไอ้เพื่อนผู้ใหญ่ฮีด อ๋อ ผู้ใหญ่อีตกเบอร์ชวนนายพูนไปร้านอาหารครับ ทีนี้พอไปถึงร้านผู้ใหญ่อีว่ากินเลยกินเลยเด่นพูนจัดเลี้ยงเต็มเทวะ ในตานาวันนี้ตกเบอร์ผมว่าถ้าปนนั้นก็ผมอบเด็กสักคน ผู้ใหญ่ว่าคนไหนเหลือก็เลยแมงดาหลักป่าไม้แม่เอ้ยผมเห็นหน้าเด็กรำ เคยลูกเจ้าผมพอ ลูกเจ้าไปเป็นกันนี้อยู่แล้ว ผมโมโหด้วยความจันจัดพอหลักลูกออกมาหน้าบ้านหน้าร้าน ได้ไม้กันยุ่มกึ่งตนผมฮักตุบเม็ดไม้เลิกกับผมตีจนมันรองจนไม่รู้ตับปลื้อผมก็รองมันก็รอง ผมรำการผมด่าผมว่าอีปลื้อไม่รู้จักรักจักที่โลกผู้หญิง ตอนเดียวใจกูกลับไปบอกแม่มึงไงแม่มึงตูไปตาย ทีนี้ลูกสาวแลกเงินคำผมรำปลื้อลูกสาวว่าเปลือลูกสาวว่าพออย่าไปยุ่งกับแม่นะแม่กำลังยุ่งรับแขกอยู่บนห้องวะ ยิงรองก็ไปเลยผม ซอยหัวเมียก็มาอยู่ขายเดียวกันแล้ว ชาติปลือนำลูกไอ้เจ้า ไม่โรยผึ่งก้อยมีลูกยิ่งก็ผึ่งไม่ได้ถ้าลูกชายเลยพอได้ผึ่งก็มีลูกชายนี่พอได้ผึ่งพระเจ้าค่ะ ให้ในลูกชายตัวปีนตอนนี้จบเกษตร โอ้จบเกษตรครับทำไรวังนี้จบเกษตรแล้วกะเดี๋ยวว่าเล็กห้าขวดไข่ เกษตรร้อยเกษตรเล็กกันเลยพอ จบเกษตรเล็กครับ จบคณะเลยคณะรัฐศาสตร์ โตในปีหน้าคิดไว้โตพวงครับ ซอยตุกไม่เม็ดเร็วในรถเครื่อง น่าว่าได้โตพวง ก็เป็นปัญหาครับแล้วถึงนายพูดนี่มีลูกกี่คน11ครับ ผม ลูกตั้งไหนน้อย ซอยแกลูกมากเรื่นแคบ โบเรื่นแคบลูกมากเป็น เนี่ยใช้แกปล่อยให้เกิดตั้ง11ผมอยู่หน้าตีควายประลิต ตามใจเมียมันนี่จะจำได้ออกเต่าเลย อะไร อภิสิทธิ์เด่นมาตอนแกเป็นน้ำท่วมจริงแต่กรุงเทพไม่ท่วม เพราะแกดูไงไปถึงอีสานดูแต่ใกล้ๆแควดมาลุงนกปีตั้มพี่ นายดูแล้ว
อู้นายบองหลานี่คือรู้หมด
ครับผมนักเกี่ยวจานเคยครับผมรู้ไปเลย อะไร
ก็มันแปลกนะจ๊ะ
ครับ
นี่รู้จักหรือยังนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรก
พบแล้วแรกวันไปคลอง
ชื่ออะไร
ยิงลึกครับ
อะไรนะ
ยิงลึก
ยิ่งลักษณ์ค่ะ
พอท่านยิงลักไม่ใช่ยิงลึก
ใช่ นี่เป็นปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเด็กเรียนจบและตกงาน
ครับตกงานเป็นเด็กจำโยเรียนจบและตกงาน
นี่จะทำยังไง
คนนโยบายท่านยิ่งลักษณ์เขาบอกแล้วว่าตอนนี้จบปริญญาตรีเนี่ยสตาร์ทที่ 15,000 สตาร์ทที่เบอร์ 5ครับใช่ไก่เก้กะเก้รถเครื่องรับจ้างกูไม่ยอมเดิน แอมสตาร์ทเบอร์ 5บิดก็เหลาเส้น8เรียกกันแดดไม่อุบ น้ำโตก็กันในหัวเตียนบอดเสียกันยอดมันเปล่าหัวตอกกู คนเหล่าตาตาดกัน ไม่รู้ อย่าเดือดร้อนวังนี้แปลกๆพี่ ไล่เรื่องไล่ราวแต่เกิดขึ้นต้องช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อันนี้มึงแลวังนี้เด็กอายุ7 ขวบนี่ก็จับมาทำบัตรประชาชนหมดแล้วเด็ก7 ขวบทำบัตรแต่ต่อไปเคยไม่ต้องทำบัตร เคยก็ทำนานแล้วมารู้มาทำบุดอเวลาเหี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ไม่บัตรกำเปลือทางกางเกงเลย เว้นครูเจ้า ไปหลักบัตรอยู่หลักลูก บัตรประชาชนบัตรประชาเด็ด <laughs> นะเด้อเพราะนั้นไม่ต้องเครียดบุโรมาวันนี้
จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมียอร่อยจักทีกี่พันรอยจักทีกี่พันน้ำร่มเธอกันนะจังเปลียเปลียเปลีย ตัดยางมาหลายปีไม่รวยสักทีแล้วจะทำยังไง หน้ากาปลุกมันดังลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้จงกาแควและดำดำจงกาแควและดำดำวันต้มจากคำแล้วคอยไปตัดยางในตรองแถวฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพลำพลำต้นยางเปียกดำจะให้ตัดยังไงกลับไปบ้านไม่รอดีกลับไปบ้านไม่รอดีเอาเมียสักทีหลับบายใจโอ้ กันตัดยางไม่ได้ก็ลบไปตัดยุง เทวตาเกเลยใจดำเกินหยุดยางรักเจ้าเลยกล้วยเมื่อนี้ติดกองที่ ก็ตาเก ไม่กล้าใจคนเป็นลูกน้องพุทธตาเก อันจริงไม่เป็นลูกจ้างมั้งมันมาดูไม่บุนี้ ต่อได้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันดูชึกเนี่ยนั่นเอเจ้าเกใจดำคนตกปลำปลำจะให้ตัดยังไง ต้นเปียกเปล็ดเปล็ดอย่าดีแม่เหยียดจะให้ตัดยังไงมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมันตามที่มีแก่ตายโอ้ ก็ตาแก ตาแก กูโอ้ตาแกกูเพื่อนี่โจติตุดโจติหยุดโจติตัดละเว้ยเดี๋ยวเคยตาแก แต่ว่าหยุดกระบอกมากูได้ไปเกียนซาไปรับปลาหมามาจากรถวะ ใช่อียิกเราไว้ปลาหมาตัดกันเลยล่ะนั่น มึงตามมากูกลาดมาต้องตาแกยิกกลาดมาไม่กล้าจีมา ถ้าตะมันตนาการตะมันเบ้งก็ยิกพอได้กลาดอันนี้ก็ตัดยางจังอันนี้ตัดกล้องลุงวัดมาได้กูไปตัดกล้องปีดิษดาวจำปื้อเลย ยางโก้ไปนั่น นั่นไปบ้านยายอีตอนตัดกันจึกกูยังนั่นแต่กลัวได้หรอว่าจิกวันหนึ่งเป็ดอ้นถ้าแกกูไม่กลัวโดยจากที่กี่พันต้วนตั้งขันนำจมกระถือ ยังกราดได้หลังก็ตาแก อีไปพาพม่ามาให้ตัด อีหยิกเรา นึกว่ากูกราดตา นั่นเด้ เถ้าแก่ หรอยจักจีกี่พัน ตั้งสวนเองกันแล้วเปรียบจะตาย จะหยิกเราเอาพม่า เถ้าแก่มามาแล้วมันน่าน้อยใจ ตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่า ตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่า เย็ดแม่ปีหน้างาสวนไหม โอ้ หรอยกว่าปะ อ๋อ ไม่ติดกราดได้มึงอย่ากูตา อ๋อ แต่พี่ก็อยู่ดังไงตั้งเนี่ย เหมือนที่กูบอกมึงแต่เดียว ตั๊กแตนดัง โอ้ ไม่ใช่เป็น ทำเต้นไม่ได้วะ เออ ไม่ใช่หรอยแต่ได้ สู้ของกูไม่ใช่ได้ ของมึงไงหรอย ของกูไม่ใช่เล่นเก่งเต้นไม่ได้ ไอ้ไรก็ไม่ใช่เล่นเก่งเต้นไม่ได้ ในเนื้อว่าพรือ มึงฟังเลย ก็อยากแกงแลน แกงแลนสักสองสามตัว ตั้ง